คนได้เห็นข่าวนี้ยังครับ ล่าสุดนะครับทางรัฐบาลของเกาหลีนะครับผมนะ สั่งห้ามพลเมืองเกาหลีนะครับใครที่จะไปเที่ยวประเทศเขมรหรือประเทศกัมพูชาเนี่ยครับถ้าไม่จำเป็นนะทุกคนเขาไม่ให้เข้าไปนะครับเขาสั่งห้ามพลเมืองแนวนี้เลยนะครับ เพราะว่านะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคือมีพลเมืองของประเทศเกาหลีนะฮะเป็นเด็กวัยรุ่นมาเที่ยวนะครับ พอมาเที่ยวเสร็จนะครับไม่มีความปลอดภัยนะครับถูกอุ้มไปเรียกค่าไถ่นะครับพอไม่ได้เงินก็โดนซ้อมจนตุยนะครับทุกคนนะครับนี่คือหนึ่งเหตุการณ์นะครับและก็มีคนเกาหลีหลายๆคนโดนหลอกนะทุกคนนะโดนหลอกมาขายนะครับขายเข้าไปในบ่อนคาสิโนนะครับบางคนก็โดนขายไปอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับผมนะ พอเข้าไปอยู่แล้วนะทุกคนบางคนทำงานไม่ได้บางคนก็หาลูกค้าไม่ได้นะครับทำยอดไม่ได้ ก็โดนทำร้ายก็โดนทรมานนะครับทุกคนทีนี้นะฮะคนเหล่านั้นเขาเล็ดลอดออกมาเขาก็ไปบอกคนเกาหลีนะครับไปแจ้งผู้ใหญ่ทางเกาหลีนะครับ ตอนนี้ก็คือ ประเทศเขมรนะฮะถูกสังคมเกาหลีนี่จับตามองอยู่ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับนะ เกาหลีเขานำเสนอข่าวเกี่ยวกับประเทศเขมรนะฮะเป็นข่าวที่ลบๆเนื่องจากว่าที่คนบ้านเขาเนี่ยนะฮะมาเที่ยวนะมาเที่ยวก็โดนทำร้ายโดนจับเรียกค่าไถ่ตอนนี้ก็คือ นักข่าวบางคนก็มาอยู่ที่เขมรนะมาทำข่าวนะครับทุกคน คือตอนนี้ข่าวดังมากนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศเกาหลีเองนะครับ เนาะเขาก็จะนำเสนอข่าวนะครับที่ไม่ดีของประเทศเขมรนะครับคือตอนนี้นะครับคนหลายๆประเทศเขาก็รู้นะครับว่าประเทศเขมรเนี่ยเขาอยู่ยังไงเขากินยังไง นะครับคืออาชีพเนาะ ซะส่วนใหญ่นะครับประเทศนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่คาสิโนนะรายได้นะฮะรายได้แล้วก็คนแถวนั้นก็จะได้จากจุดนี้นะฮะการทำงานนะครับผม เข้าคาสิโนนะครับ เป็นคนในบ่อนนะครับทำงานในบ่อนนะครับคือเนี่ยหารายได้หลักๆของประเทศนี้นะครับผมแล้วก็หนึ่งเลยคือเป็น call center นะครับผม call center นี่เยอะมากนะครับทั่วโลกเขาก็รู้กันว่าเป็นแหล่งมั่วสุมเป็นแหล่งอาชญากรอาชญากรรมข้ามชาตินะทุกคนนะแต่ผู้นำประเทศนี้เขาไม่รู้เรื่องนะทุกคนบ้านเขาไม่มีนะฮะอินฟูดังๆหลายๆคนก็บอกประเทศกัมพูชาเนี่ยไม่มีสิ่งที่คนอื่นพูดเลยเขาบอกบ้านเขาอยู่ดีกินดีนะฮะไม่มีอะไรเลยที่มันไม่ดีนะฮะประเทศเขมรมีแต่สิ่งดีๆประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวบ่าวเทพพลอยากให้ทุกคนลองไปดูคลิปนะครับคิดเห็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันครับผม
น้องนักศึกษาที่เสียชีวิตที่กัมพูชานะคะ ถูกเรียกว่าหมายเลข 21 นั่นหมายความว่าจะต้องมีเหยื่ออย่างน้อย 21 คนนะคะที่ถูกคุมขังด้วยกัน แล้วก็เพื่อนร่วมห้องขังเนี่ยได้บอกว่าน้องเนี่ยถูกกระทำเหมือนยางรถยนต์ที่ใช้แล้วนะคะ ปฏิบัติเหมือนไม่ใช่คนเลย มีการมัดตัวไว้กับเตียง2ชั้น แล้วก็ทุบตีด้วยไม้ ทรมานด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีการถูกแบบวัตถุมีคมนะคะ ตีจนเห็นกระดูกข้างในเลยนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะร้องเรียกความช่วยเหลือแบบว่าพาไปส่งโรงพยาบาลทีช่วยด้วยอะไรเงี้ย แต่ผู้คุมก็บอกว่าแค่กินยาแล้วก็นอนเยอะๆเดี๋ยวก็หายเอง แล้วก็จนล่าสุดเนี่ยก็คือก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ยน้องแบบเหมือนเริ่มจะหมดสติและหายใจไม่ออกนะคะ น้องก็บอกว่าแบบเนี่ยหายใจไม่ออกแล้ว ผู้คุมทั้ง3คนเนี่ยก็ช่วยกันแบกขึ้นรถกระบะไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยร่างน้องเนี่ยอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้ว
จากสิ่งที่ทุกคนได้เห็นทุกคนคิดยังไงล่ะครับนะครับ เพราะว่านะบางทีก็มีการฉุดกระชากลากถูกันนะตบตีกันข้างถนนนะครับ แต่คนเขมรก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมประเทศนี้นะฮะมีแต่อาชญากรรมมีแต่อาชญากรนะครับนะบางตึกนะฮะบางสถานที่นะครับบางทีก็มีลวดหนามมีรั้วไฟฟ้านะฮะกั้นไม่ให้ใครเข้าไปได้ง่ายๆนะครับข้างในแน่นอนทุกคนนะมีแต่พวกสแกมเมอร์นะครับพวกนายทุนจีนพวกจีนเทานะครับล่าสุดก็คือทุกคนได้เห็นนะฮะบ่าวเต้ยพลได้เห็น พวกคนอินเดียนะครับผมนะที่มาประท้วงที่มา ทำร้ายกันเองนะครับเนื่องจากว่านายทุนไม่จ่ายเงินนะครับนะหัวหน้าไม่จ่ายตังค์นะครับน่าจะหลอกใครไม่ได้ประมาณนี้ก็ออกมาประท้วงมาเผาตึกเผาอะไรกันนะแต่ก่อนก็จะเห็นพวกคอลเซ็นเตอร์ที่เขมรนะครับคือตำรวจเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะทำมาเลยนะครับนี่คือความป่าเถื่อนของประเทศนี้นะครับทุกคนนะสิ่งที่เราได้เห็นนะครับวันนี้ก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยไม่ใช่แค่ประเทศลาวที่ได้เห็นได้รู้นะตอนนี้คือโด่งดังไปถึงเกาหลีแล้วเนื่องจากว่าพลเมืองบ้านเขานะครับมาเที่ยวบ้านคุณเนี่ยนะครับคุณไม่ดูแลความปลอดภัยแถมพวกคุณยังพากันไปทำร้ายนะครับพากันไปทำร้ายขูดรีดนะหวังจะขู่เอาเงินเขานะครับจับตัวไปแลกค่าไถ่อย่างนี้นะครับสุดท้ายพอพวกคุณไม่ได้เงินพวกคุณก็ทำร้ายนะฮะจนตุยนะครับผมนี่แหละครับสถานทูตนะฮะที่กัมพูชานะฮะตอนนี้นะครับผู้ใหญ่เขาก็กำลังจ้องมองอยู่เขากำลังจะถอนคนเกาหลีที่อยู่ตรงนั้นให้กลับไปประเทศเพราะว่าอยู่แล้วไม่ปลอดภัยนะครับอยู่แล้วไม่มีความสุขอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับแน่นอนนะครับประเทศที่เจริญประเทศที่พัฒนาเขาก็ไม่จำเป็นต้องง้อประเทศแบบนี้นะครับทุกคนนะนี่คือเรื่องราวความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นประเทศนี้นะครับทุกคนนะประเทศที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีกันนักกันหนามีแต่คนดีๆในประเทศเป็นคนเก่งนะครับแต่รายได้หลักๆในประเทศนะทุกคนมาจากบ่อนนะฮะมาจากบ่อนมาจากคาสิโนนะครับเป็นธุรกิจสีเทาทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็พวกอาชญากรรมพวกคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยโทรนะฮะโทรมาหลอกตังเอาตังคนไทยนะครับโดยเฉพาะคนผู้สูงอายุนะคนที่มีอายุมากๆนะที่ทำงานและปลดเกษียณนะครับแน่นอนนะมีเงินเก็บนะครับมีเงินเก็บเป็นก้อนนะครับก็จะโดนหลอกปีหนึ่งก็หลายร้อยล้านหลายพันล้านนะครับทุกคนนะตอนนี้นะทุกคนที่ลาวก็เริ่มโดนแล้วนะทุกคนนะบ่าวเต้ยพลนะก็อยากให้สังคมในโลกนี้ได้รับรู้นะครับว่าประเทศนี้นะครับมี พวก ที่ไม่ดีอยู่นะครับพวกอปีจังไรนี่อยู่นะบ่าวเต้ยพลก็งงนะทำไมประเทศนี้แบบทำอะไรก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะครับ คือไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมนะคนอื่นเขาเอาแต่คนดีๆเข้ามาอยู่แต่ประเทศนี้เอาแต่คนที่ไม่ดีเข้ามาอยู่นะครับอย่าง คอลเซ็นเตอร์อย่างนี้นะครับผมนะประเทศไหนเขาจะให้ไปอยู่นะครับอย่างคนไทยนะจับตลอดนะครับผมนะพอเจอสัญญาณคนไทยก็จะตามจับตลอดเห็นไหมนะครับแตกต่างกับเขมรนะครับเขมรนี่เป็นสำนักงานนะครับเป็นแหล่งมั่วสุมเป็นแหล่งที่ ซ่องสุมโจรก็ว่าได้นะทุกคนนะ คือสิ่งไหนที่ไม่ดีประเทศนี้ก็จะเอามาไว้นะครับผมนะ ไม่สนนะ ไม่สนกับหลักมนุษยธรรม ไม่สนกับบาปบุญคุณโทษนะ ขออย่างเดียวขอให้กูได้เงินได้ทองนะครับผมนะ คลิปวิดีโอนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงนะทุกคนนะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ่าวเต้ยพลเข้ามานะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวเต้ยพลก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สำบายดีครับ สวัสดีครับ